ทานคู่กับน้ำพริกปลาสลิดได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดตะกร้าให้แนนนะคะทุกคน แงเห็นไหมล่ะ แล้วก็ที่สำคัญหม่ำๆเยอะๆนะคะ จะได้มีแรงสู้ต่อ ขอบคุณค่ะ โรยในยำเลยกรุบๆอร่อยมาก ใช่ทุกคน แนนจะลงคลิปอยู่ล่าสุดแนนลองทานกับไอติมอร่อยมาก เดี๋ยวแนนทำคลิป TikTok ลงให้ดู อันนี้มิสแกรนด์อะไรอ่ะ สวยมากไม่เคยเห็นเลย สวัสดีค่ะ แนนทิติรัตน์แสงแดงมิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ เย้ วันนี้ต้องสวยแหละเพราะไปถ่าย portrait มา ความฟาร่าฟาใจนั้นหัวตุ้งมาก ฟาร่าใหญ่เวอร์ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ไม่รู้เอากิฟไปวางไว้ไหนแล้ว ขออนุญาต เนื่องจากวันนี้ภารกิจเยอะมากค่ะ คิวแนนทั้งหมด 3 คิวด้วยกัน เมื่อเช้านี้ไปถ่าย portrait มา เสร็จแล้วก็ตามด้วยไปเรียนเดินกับครูตุ้ยครูปามาค่ะ แล้วก็ job สุดท้ายของแนนในวันนี้ก็คือไลฟ์สดนะคะ กับเพจนางงามนะคะ คุยเก่งมาก เหลือแต่การหาแสงครับโอ้ยขอบคุณค่ะ คือเอาจริง ๆ แล้วอะถ้าทุกคนได้เข้ามาดูแนนในไลฟ์สดบ่อยๆ ทุกคนจะแบบ แนนมีเรื่องเมาท์มอยเยอะมากๆเลยนะทุกคน คือแบบสามารถเข้ามาติดตามแนนได้นะคะ ในด้อมนางดีด อย่าลืมมาเข้าด้อมแนนกันเยอะๆนะคะ ทุกคน อย่าลืมติดตามด้อมนางดีดหรือว่าติดตามแนนตามสื่อโซเชียลต่างๆ ได้เลยนะคะ ทั้งแอปพลิเคชัน TikTok ทั้งไลน์ด้อมนะคะ แล้วก็ในโซเชียล Facebook ด้วยเหมือนกันค่ะ ครูปาอดีตมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2014 ใช่แล้ว วันนี้ไปเรียนมาแต่ว่าวันนี้ไม่เจอครูปา เพราะว่าครูปาติดภารกิจนะคะ เจอแต่ครูตุ้ยแต่ว่าคลาสที่แล้วเจอครูปา ซึ่งก็ได้สอนได้เรียนกับครูปาด้วยนะคะ เอาล่ะทุกคน ไหนๆเราก็เอาดีทางด้านนี้นะคะหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าทุกครั้งที่แนนไลฟ์สดหรือทุกครั้งที่แนนมีมีมออกไปก็คือจะเป็นมีมเกี่ยวกับการกิน เราก็จะไม่ให้เสียชื่อค่ะนะคะ เราก็จะยังคงกินต่อไปค่ะนะคะ ความแบบยำอะเนาะยำว่าแซ่บแล้วทุกคนถ้ายิ่งกินกับ น้ำพริกปลาสลิดนางงามคือดีมาก หลายๆคนจะสังเกตได้เลยว่านางงามทุกคนน่ะ ขายน้ำพริกนางงาม เสร็จแล้วนางงามทุกคนก็ต้องกิน กินแล้วทุกคนเคยเห็นนางงามอ้วนไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นนะคะน้ำพริกปลาสลิดนางงามเนี่ยทานได้ทุกคน มีแสงแน่อาจจะต้องรอเข้ากองเพราะกำแพงเพชรส่วนมาก มีแสงเกือบทุกปี อุ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ไหมล่ะนางงามกำแพงเพชรมีแสงทุกปี และปีนี้ก็เช่นกันค่ะวันปีนี้เนี่ยตั้งใจมากเลยนะทุกคน ที่แบบว่า อยากจะเปิดประตูให้กับกำแพงเพชรอีกสักหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ยังไงทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเป็นเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแนนด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครรักแนนเอ็นดูแนนนะคะ อย่าลืมไปกดตะกร้าให้แนนด้วยนะ แนนอยากชนะสักหนึ่งแคมเปญนะคะ เพื่อไปทำกิจกรรมกับบอสณวัฒน์ค่ะทุกคน อย่าปล่อยให้นางกำแพงเพชรเหงา ใช่แล้วค่ะทุกคนนะอร่อยมาก ทุกคนทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ เอาให้เต็มที่เลยครับเชียร์เชียร์ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ ใน TikTok ของแนนค่ะ